หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้คุณสุขคนครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องน้องลูกกี้แฟมิลี่แม่เพชรกินเที่ยวกับเรา by เพชรครับ วันนี้ได้ พุทราดอง
อะไรอีกลูกว้าว
มะม่วงดอง แล้วก็อันสุดท้าย
<laughs>
มะขามดองนะครับ ผมชอบกินอันนี้มากเลย มาเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ขอแกะอันนี้ก่อนนะแม่
ได้เลย
มาดูกัน
ได้ไหมลูกโอ้ย <laughs> ทานี่เพิ่นเทลงเลย อุ้ย
รู้ไหมของใครครับ ของ ชาววัง
ชาววัง
ครับ โอ้
หมดยังหมดยัง
ได้เยอะมากครับ
เดี๋ยวต่อไป
กรอบมากเลยครับ ผมดูเขามา โดย
โอ้โห โอ้โหมะขาม ลูกกี้
มีแต่ตอนใหญ่ๆ
ดูดิ โอ้โห เผ็ดนะ
ผมกินไป2 ครั้งแล้ว
นี่ค่ะพี่น้อง
ใบเบิร์ด
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ผมกินนิดเดียวนะครับ ผมไม่ค่อยชอบของดอง
มะม่วง พริกเกลือแซ่บๆค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง
เผ็ด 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 ใครอยากกินสั่งได้ที่ไหนแม่เพชรครับ ที่ลูกกี้บอกไปคลิป ก่อนจะมากินนะครับ ใช่ไหมแม่เพชรครับ อ้ายเผ็ด ไปวิ่งว่าวต่อนะครับ รอแม่ก่อนครับ เผ็ดต้องกินนม แต่ผมไม่กิน ผมเอาไว้กินตอนเย็นครับ กุ๊ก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  ไทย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  เดินเดิน เดินมา ไทยไทย ไทยเดินมา ไทยเดินมา ดูครับนมโรงเรียนผมนะครับ ไทยเดินมา ไทยเดินมา นี่ครับนมโรงเรียนผม ไทยเดินมา ไทยเดินมาอย่างเดียวครับ
สวงเลยค่ะพี่น้อง
อยากแม่
บักขาม
<laughs> เป็นตอน
กินฝักนี้แล้วกัน
ส่วนที่ลูกกี้รู้ไหมคะว่าลูกกี้ชอบอะไรเม้นมานะครับ ของที่ลูกกี้ชอบที่สุดจะมาบอกในคลิปหน้านะครับ แม่ทำวันไหนลูกกี้ก็จะพูดวันนั้นแหละครับ
อร่อยมาก แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่ากินหลายบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวปวดท้อง มื้อนี้ก็ได้พุทราแช่อิ่ม มะขามแช่อิ่ม แล้วก็มะม่วงดองเกลือเด้อค่ะ มาฝากพี่น้อง ผู้ใดอยากกะอยู่ในต่อๆ ค่ะ เดี๋ยวเพจจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้เพจก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ